ดูเขารับทุเรียนนะ
ทุเรียน
เอาดูเขารับทุเรียน
ของต้นทุเรียนมันอยู่เป็นร้อยร้อยปีครับ มันอยู่ที่การบำรุงรักษาของเรา
เขาตัดแล้วเขาจะรับ
ครับ อยู่ที่การบำรุงนะ
การดูแลรักษาของเรามันอยู่ตรงนั้น
ผลผลิตด้วย โอ้โหฝีมือจริง
วันนี้ฝีมือ
เนี่ย
มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจเดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝันจะกลับดีไหมถ้าเดินต่อไปยากเย็น ขนาดนั้น ยังทำใจ ตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดหรือมันจะเป็นอะไรที่ผิด และฉันเองที่หลงทาง ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนเมื่อเดินเท่าไรมันก็ไป ไม่ถึง
คือแบบนี้เนี่ยเรา มันสุกแล้วใช่ไหมพร้อมจำหน่าย
ยังไม่สุกครับแต่พร้อมจำหน่าย
เดินต่อช้าๆไม่อยากปล่อยฝันให้มัน หลุดมือที่สั่งให้ฉันไปต่อก็คือความเชื่อเท่านั้นข้างในวันนี้เรี่ยวแรงยังเหลือก็ยังต้องฝัน ต้องก้าวไป ตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดแม้ไม่ว่ามันจะถูกหรือผิด จะขอทำสุดหัวใจ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่ยังน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแค่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป
ฉันท้อแท้สักกี่ที่ยังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจแม้ท้อแท้สักกี่ที่ยังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ
ชีวิตมันต้องเนตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไหร่มันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึ
ทำ
ง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่ยังน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแค่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดิ
ก็ เหมือนเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับที่
นต่อไป
น่าติดตาม
ฉันท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจแม้ท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ
มาตาม วันนี้ก็ดูสภาพ ฝนดูครึ้มๆด้วยนะไม่แน่ใจว่า ไปถึงที่แกลงใช่ไหมครับแกลงระยองใช่ไหม
นะ
ไม่แน่ใจว่าไปถึงที่นู่นเนี่ยมันจะ ฝนมันจะตกหรือเปล่า ตอนนี้เราถึงไหนแล้วครับ
ก็ แถวฉะเชิงเทราฮะ
จะเชิงเทรา
ครับผม
โอเค
ออกมาแล้ว
ออกมาเส้นสุริวงศ์นะ
น่าจะอีกกี่ชั่วโมง
ก็ประมาณอีกชั่วโมง2 ชั่วโมงฮะไม่เกิน
โอเคประมาณ2ชั่วโมง
ครับผม
นะครับเดี๋ยว2ชั่วโมงเราจะไปรีวิวอีกทีนะหลังจากที่ถึงสวนทุเรียนแล้วนะเราจะไปดู
ครับผม
ว่ามัน เป็นยังไงสวนทุเรียนจริงเป็นยังไงเพราะว่ากลุ่มทุนจีนเขาสนใจอยู่แล้วนะโปรเจกต์นี้นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง โปรเจกต์ที่เราจะปั้นนะช่วงนี้ เรียกว่าอยู่ในช่วงปั้นกันอยู่นะครับ นะเดี๋ยวพอปั้นเสร็จก็ติดตามดูนะครับว่าเราจะเป็นยังไงนะครับช่วงนี้ก็ต้องทำมาหากินไปก่อน
ไป
นะวัยรุ่นสร้างตัวนะวัย
ครับผม
รุ่นสร้างตัวนะ
ครับถูกต้องฮะมา ปั้น
กำลังปั้นนะ
ก่อร่างสร้างตัวด้วยกันนะฮะ
กำลังปั้นอยู่
โดย พี่จำนันนะครับเป็นหัวหน้าทีมนะฮะ
หัวหน้าทีมนะ
ครับ
ผู้ประสานที่ดินนะครับ
ครับ
ตอนนี้
ก็นี่แหละฮะเพราะว่าถือว่าเป็นงาน อีกจ็อบหนึ่งที่ช่วงโควิดเราก็จะได้ มี
มีของมีของ
การเดินทางรีแลกซ์นะให้ร่างกายได้ขยับเขยื้อนได้มีการเดินทางกันบ้างหลังจากที่อยู่
นะ
หาของหาของ
บ้านตัวขาวกันมา <laughs> หลายสัปดาห์หรือหลาย
เออ
หาของหาของ
เดือน
คือเรียกว่าหลายเดือนนะครับ
นะฮะ ใช่ตัวเริ่มขาวกันหมดแล้วนะก็ออกมาสู่บรรยากาศ
ใช่ไหม ออกมาสูดบรรยากาศหาอะไรทำกันบ้างนะ
ให้ขยับเขยื้อนร่างกายจะได้พร้อมที่จะเดินทางไป ลาวไปจีนเพื่อสางงานเก่าที่ค้างๆอยู่ต่อนะครับ
ครับ ครับ
นะครับ ก็ถือว่า พวกเราก็ไม่ได้มีการ สคริปต์อะไรเลยนะครับ ก็คือเราก็ไปดูที่ดูผลผลิตเพื่อ ปั้นโครงการนะครับ ถือว่ายังอยู่ในช่วงปั้นอยู่นะ
ครับ
ก็ลองติดตาม Subscribe ทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะครับ ถ้าสนใจร่วมงานกับเราก็ inbox เข้ามานะครับ ทุกสื่อโซเชียลมีเดียนะตอนนี้เราก็เปิดรับอยู่แล้วนะครับ เราไม่ปิดกั้นนะ โอเค ไปพบกันที่สวนทุเรียนนะครับ